ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีสำหรับทุกท่านนะครับ วันนี้โก๋ต้าล่าสมบัตินะครับ ผมก็จะมา พาทุกท่านนะครับ ผมมา ค้นหานะครับ สมบัติมีค่านะครับ ในแหล่งหมู่บ้านเก่านะครับ ผมตอนนี้นะครับนำทีมด้วย น้องเบียร์นะครับ ผมสแกนนะครับใช้ A1 Max นะครับ ผมตอนนี้ ส่วนผมนะครับก็ใช้ Q30 นะครับ ผมในส่วนของการสแกนค้นหานะครับ ผมของมีค่าใต้ดินนะครับ ในบริเวณ โพนหมู่บ้านเก่านะครับ เรามา ลุ้นนะครับ ผมว่าเราจะได้อะไรกลับไปหรือเปล่านะครับ ติดตามชมกันเลยครับ
โอ้โหแผลใหญ่มาเนี่ย
เราไม่รู้นะครับว่าเป็นเสียงอะไรนะครับเสียงนี้ผมก็ไม่เคยได้ยินนะครับ ผม เป็นค่าเหล็กนะครับ19นะครับเกียร์แปลก เอาแล้วนะครับผมสำหรับการเริ่มต้นการสแกนนะครับ เราก็เจอค่า ID แปลกๆนะครับ เรามาลุ้นติดตามกันเลยนะครับ ว่าเราจะเจอของมีค่าหรือเปล่านะครับ ใส่ต้องใส่เบียร์ใส่จอบเบียร์คุณนะ โอ้เกินมาแล้ว โอ้เหล็กเส้น <laughs> โอเคครับเหล็กเส้นนะครับ จะนั่นบ่ได้ คือ กระดูกอ่ะ
เป็นสิ เบิ้งให้ดีกล้องส่องพระเบิ้ง นี่ดูแก่นในนี่
โอ้เออ
กระดูก
อืม
8 ศอก
อืม
เก็บไปท้ายเอาท้ายนะ
หลังจากที่เดินไปสักพักนะครับผมหนุ่มเบียร์ก็ได้ค้นพบอะไรบางอย่างนะครับ
นี่เอ้าเพิ่นคือสร้างเป็นสิวะ
ขึ้นหนักแต่ว่า
คล้ายๆว่าจะเป็นกระดูกมนุษย์โบราณ
ก็เหมือนพระดาดุลน่ะ
นะครับมีความสูงขนาด8 ศอกนะครับ
จนกลายเป็นหินน่ะ
อืมแม่นอันนี้ก็เป็นหิน
ก็มันถึงยุคนี่นี่100 กว่าปีอันนั้น1,500 ปี
เราจะส่งไปคู่หูกัน
อันนี้ถ้าก็เปลี่ยนชัดเจนใส่ได้นี่
แต่ได้มีกล่องมาโครอยู่
นี่กระดูกเลยนี่ พี่ตา นี่
มาโครสักครู่
นี่กระดูกแขน ใช่เลยนี่ข้อกระดูกนี่
อืมนี่ดีโอ้นี่ดี
นี่ นี่ ที่เป็นกระดูกสัตว์คือกระดูกคนเท่านั้นล่ะ
นะ
แต่ที่เราเป็นกระดูกสัตว์ดอกกันถึงยุคกันเนี่ย
โอเค ไป
ใช่ไปเฮ็ดปกที่ล่ะ ใช่ไปเฮ็ดปกที่ล่ะพอ
เออแม่นเดี๋ยวเฮ็ดปกเลย
หลังจากที่เรานะครับได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่ทำให้งุนงงแล้วนะครับผมก็ขอเก็บภาพนะครับผม
โอเค โอเคเดี๋ยวเลย
กลับไปศึกษาดูที่บ้านอีกครั้งนะครับ
มันดิหัวเข้ามาจุดแท้
แต่ว่าบัดนี้เขาไปท้ายเหลือแต่ไปท้ายนั่นเดี๋ยวมันสิกำก่อน
หลังจากที่เก็บภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาลุยหน้างานต่อนะครับเพื่อสำรวจหมายที่คิดว่าเป็นหมู่บ้านเก่านะครับ
ฟังผมสิ ท่านหัวมัน อย่างเด้อ ขอเข้ามาแล้วบ่ได้ล่วงเกิน เป็นกระดูกอิหยังกระซัง พอหูเลยว่าถึงยุค ตอนนี้เบียร์สิย่าง เบิ่งงานกันหน่อย ทางเดี๋ยวบ่ฮอด มันทานอ่อนวะ
หลังจากที่เราเริ่มต้นการสแกนอีกรอบนะครับผมเราก็ได้พบ
เอ้า
อะไรบางอย่างนะครับผม
โคตรแรงเลย
โอ้
ต่างโคตรแรงเลย
โอ้โอ้เบียร์ เงินเก่า
เอาเงิน
เงินเหรียญห้า
เอาเก็บก็
ได้ชิ้นแรกนะครับเป็นเงินเหรียญห้านะครับปีไหนไม่ทราบนะครับ
ทางเหรียญห้านะครับ เดี๋ยวไปดู
โอเคครับเดี๋ยวค่อยไปดู ปี44939หมดไปวะใครมานั่งนี่
ฮะ
ยังไม่หมด
นี่เจอละ
โอเค
บริเวณต้นไม้นี้นะครับก็เป็นบริเวณที่เราค้นพบเหรียญนะครับอยู่ที่บนผิวดินนะ
หมดหรือยัง
โอ้โหอันนี้เป็นเหรียญ 5 บาท
ครับผม ซึ่งเป็นเหรียญ 5รัชกาลที่9นะครับ
ไอ้ข้างหลังเป็นไอ้ อันนี้นะยุคใหม่มั้งนี่
ยุคไหม ก็ยีนาดินเลยนะ
เอาไปสองเหรียญเขาจะไป ถ่ายโชว์
โอเค ตอนนี้น้ำมักจัก
เดินมาได้สักพักนะครับเราก็พบกับเศษไหเศษดินเผานะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นแหล่งโบราณหรือว่าหมู่บ้านเก่านะครับผม หลังจากที่เรานะครับแน่ใจแล้วนะครับว่าที่เราเดินอยู่เป็นหมู่บ้านโบราณนะครับเราก็ทำการเดินเครื่องกันต่อนะครับ จากที่เดินเครื่องไปสักพักนะครับเราก็ค้นพบค่าอะไรบางอย่างนะครับที่ต้องสงสัย
ของแท้แม่นเลยเนี่ย
โอ้ คาแมนนี่หมดเลย ไม่ไหนมา
บอกจกได้ปะ
มาไอ้จบ
เอาไปจ้า สำริด ยกตัวอย่างประเภทสิ่งของที่เป็นสำริด เช่น ที่เป็นไปได้
สีเขียว เนี่ยก็ตามที่เป็นเหล็กผสม
เหล็กผสม
งานจะเป็นเหล็กผสมที่มันอยู่ในยุคเก่า
โหลดละ ยังไม่โหลด
ยัง ต้องขออภัยนะครับที่กล้องนะครับตัดเองโดย
เมื่อกี้นี่
ไม่รู้สาเหตุนะครับผม จึงไม่สามารถที่จะเก็บภาพตอนที่ค้นพบ ในส่วนของเศษสำริดนี้ได้นะครับ55เศษสำริด
อันนี้น่า พวก ฝาแบบเครื่องหมากหรือเปล่า
โอ้เดี๋ยวไอ้ถ่ายไปนะ
ไป เดี๋ยวเขาก็ไปเฮ็ดมันไว้แล้วดิ
เพราะมันหนัก
น้ำหนักดีดีดิ หาเฮ็ดแนวเก็บไปตอนพี่ตาเขาเฮ็ดนั่นไว้เป็นตู้ไว้ เขาไปหามา
วันนี้นะครับก็มาสำรวจหมายนะครับ ที่เรา ค้นหาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับก็ พบเป็นหมาย เป็นป่าโพนเก่านะครับซึ่งพบเศษไหเศษกระดูกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวนิดนึงครับพอดีมามืดค่ำนะครับตอนนี้ก็เวลา 6 โมงเกือบครึ่งนะครับผม เดี๋ยววันหลังนะครับ เจอกันแน่นอนนะครับ EP 2นะครับผม ในส่วนของ ป่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไง อย่าลืมกดติดตามนะครับผม ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาอีกรอบนะครับผมซึ่งวันนี้เราได้เศษสำริดแล้วก็
5
เงินเหรียญ5นะครับ
พบเศษกระดูก
แล้วก็พบเศษกระดูกนะครับผมตอนนี้ครับ ผมใช้เครื่อง Q30 นะครับแล้วก็ A1 Max นะครับผม A1 Max ก็ใช้ย่อยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชมนะครับผมยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับ EP นี้